ผมมีโปรเจกต์ที่จะอัพสเต็ปเวฟ100เป็น 53 มิล เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ว่า แคมยกเท่าไหร่ สวัสดีครับพบกับ A125 ผมมีโปรเจกต์ที่จะอัพสเต็ปเวฟ100เป็น 53 มิล แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าสิ่งที่ผมจะใส่ไป มีอะไรบ้างเผื่อแบบผมทำเสร็จไปแล้วแล้วทำคลิปแล้วน้องๆมาถามว่าใส่แคมของใคร ยกกี่มิลลูกบาดหัวหลบวาวอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปนี้ก่อนละกันก่อนที่ผมจะใส่ จะได้รู้ว่าใส่อะไรไปบ้าง มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มานี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมจะใส่ไปบ้างเดี๋ยวมาดูโอเคนี่ก็คือ เป็นเสื้อสูบเดิมเลยคักๆขวาน53มิลแต่แล้วก็ปอกเดิมด้วยสิ่งที่ต้องระวังก็คือ สังเกตปอก บางบางโคตร ลงกลึงช่างอาร์มบอกว่า เตือนมาว่าระวังนะพี่ระวังปอกแตกปอกมันบาง <laughs> โอเคถ้าเกิดแตกพังก็เป็นคอนเทนต์ไปครับ <laughs> แล้วก็ลูกสูบ หลบวาล์วเรียบร้อยช่างอาร์มทำมาให้ครับ นี่ ก็ไอดีไอเสียปะรูปหลบวาล์วก็เป็นลูก53แล้วก็ฝา ก็แค่จิกเบ้าแต่ผมยังไม่ได้วัด CC เบ้าว่าต้องขุดเบ้าเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวต้องใส่วาล์วประกอบแล้วก็วัด CC ดูก่อนว่าเราจะต้องขุดเพิ่มหรือเปล่า เบ้าผมก็จะไล่เป็นน้ำมัน E20 ไปนะครับ แล้วก็นี่พอร์ตผมก็ประมาณนี้ครับ เก่าๆพอ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูดังตรงแสงนี่ พอร์ตผมก็ประมาณนี้ไม่ต้องขยายใหญ่ครับ ก็เก่าๆไปส่งกลวยเข้าไป ส่วนไอเสีย ก็แค่ ส่วนไอเสียก็เหมือนกันเก่าๆไม่ต้องอะไรเยอะ เพราะว่าวาล์วมันเล็กนิดเดียวเอง ก็ประมาณนี้จะแรงหรือจะพัง ก็ กดติดตามไปเลยครับ พังก็คอนเทนต์แรงก็คอนเทนต์ <laughs> แล้วคาบู ผมใช้เป็นคาบูแดด ผมว่าลูกมันไม่ใหญ่มาก ถ้าใช้เอ็นโปแล้วผมกลัวมันขับขี่ รอบต้นแล้วมันไม่สนุกเอ็นโปอาจจะได้ลูกลึก แต่คาบูแดดอาจจะได้แบบ ลูกต้นได้บ้างแล้วก็เป็นคอลีดมิโอ ก็เกาๆให้มันแบบ เลื่อมๆหน่อย แล้วก็มีนี่สปริงคลัตช์แต่ง ของอะไรไม่รู้ ก็ที่เขาใช้กันตามท้องตลาดก็น่าจะใส่ทั้งหมด4ตัวเลยครับสปริงคลัตช์แต่ง แล้วก็นี่ สปริงวาล์วอันนี้ก็ขาดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดูสปริงวาล์ว ของ NZA หรือว่า NZA นี่ โอเคก็เป็นสปริงวาล์วแต่ง ลูกสูบใหญ่กว่าเดิมรอบเครื่องก็เพิ่มมากกว่าเดิมเราก็ต้องมีสปริงวาล์ว ด้วย นี่ครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแคม ผมใช้เป็นของ H2 หรือเฮงสุพรรณของเรานี่เองครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ว่า แคมยกเท่าไหร่ นี่ครับเป็นแคมเฮงสุพรรณ โลโก้นี่ครับ ทีนี้ผมซื้อมาหลายวันแล้วแบบจับมาแล้วมันแบบขึ้นเป็นรอยนิ้วมือเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่า มันยกกี่มิล มีรถขายส้มมาขาย ขออภัยในการเสียงรบกวนเป็นปกติของช่อง A15 จะมีเสียงอะไรแทรกขึ้นมาเรื่อย โอเคมาเดี๋ยวมาวัดแคมกันเลยดีกว่า ของแคมก็ประมาณ2มิลเอ้ย2มิล2มิลทุย20มิล แล้วก็ ยกสูงสุด เป็นประมาณ26.5 ก็ลบ20มิลไป ก็ยกประมาณ 6.5 ครับตีไปกลมๆก็แคมเฮงสุพรรณ สเต็ป53ยกประมาณ 6.5 จะแรงหรือเปล่าผมจะเซตแรงหรือไม่ ติดตามเลยครับช่อง A125 ลืมบอกไปแคมก็จะมีบูทแคมมาให้เลย โอเคก็ประมาณนี้ครับ สิ่งที่ผมจะใส่เข้าไปก็ประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอื่นๆอย่างพวก คงไม่มีอะไรแล้วแหละก็มีเท่านี้นะฮะก็จะใส่แบบนี้พอทำเสร็จแล้วไปเทสแล้วอะไรแล้วก็จะ หลายคนจะได้ไม่ต้องถามว่า ผมใส่อะไรไปบ้างเซตอะไรไปบ้างก็ประมาณนี้ก็จะมีเพิ่มเติมกับพวกการไล่สเตอร์อะไรก็เป็นปกติครับ โอเค จบกับการรีวิว จากอุปกรณ์ที่เราจะไปใส่กับเวฟ100ของเราแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง A125 แล้วก็แฟนเพจ A125 ด้วยนะ ผลสรุปจากการประกอบเสร็จจะเป็นยังไง โปรดติดตามนะครับ แล้วผมประกอบเองแล้วเป็นครั้งแรก ที่ผมทำเวฟ100เอง ก็จะต้องงมลงทะเลหรือเปล่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวติดตามเลยนะครับ งมก็งมผมก็จะงมพร้อมกับคนดูเนี่ยนะครับ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ